สวัสดีครับผมวันนี้จะมาสอนใช้งานตัวรันบนคอมของค่าย Xeno นะครับ เดี๋ยวลิงก์โหลดผมจะส่งไว้ใต้คลิปนะครับ จะได้ไม่ต้องนั่งรอ หกสิบ วินะครับ หลังจากโหลดไฟล์เสร็จนะครับ คลิกขวาแตกไฟล์ได้เลยครับ หา xeno dot exe นะครับ พอเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เข้าเกมได้เลยครับ หลังจากเข้าเกมเสร็จนะครับ ให้กดตรงรูปโซ่นะครับ Add Tag นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ สามารถเช็คสถานะได้นะครับว่า ตัว Xeno เนี่ยฉีดเข้าตัวเกมหรือยัง ถ้าขึ้นเป็นสีเขียวคือฉีดเรียบร้อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเอาสคริปต์มาลองรันให้ดูนะครับ ว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่า อ่ะ ผมได้สคริปต์มาแล้วนะครับ วางไปเลย กดตรงนี้นะครับ รูปนี้นะครับ เอ็กซ์ คิว อ่ะ ขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมเผลอรันสองรอบนะครับ เลยขึ้นมาสองอันเลย ก็คือใช้งานได้จริงนะครับ